สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon By Bua นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ เราจะทำดอกกุหลาบชั้นเดียวนะคะ แบบกลีบดอกชั้นเดียวนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำแบบกลีบดอก2ชั้นนะคะ แบบนี้เลย ดอกใหญ่น่ารักนะคะ แบบนี้นะคะ สามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ ด้านหลังเราก็จะทำไว้แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ ใช้ริบบิ้นไม่เยอะด้วยนะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีแหนบ มีกรรไกรนะคะ แล้วก็มีเหรียญค่ะ ส่วนริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ เราจะใช้ริบบิ้นตาระฆังนะคะ แบบนี้ เบอร์2ลายจุดแบบนี้นะคะ พิมพ์ลายแบบนี้นะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ โดยเราจะตัดริบบิ้นนะคะมา4เส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่50เซนติเมตรนะคะ แบบนี้ ตัดปลายแหลมทั้ง2ด้านนะคะ แบบนี้เลย จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะ พับริบบิ้นลงมาให้ได้ลักษณะนี้นะคะ 10เซนติเมตรค่ะ พับแบบนี้นะคะ 10เซนติเมตร แล้วรีดรอยพับตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ ตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะมาขึ้นฐานกันเลยนะคะ โดยเราจะเอาริบบิ้นนะคะ ด้านสั้นนะคะ ไว้ด้านล่างนะคะ เอาริบบิ้นด้านยาวไว้ด้านบนนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ เราจะเอาริบบิ้นนะคะ ด้านสั้นนะคะ ไว้ด้านล่างนะคะ เอาด้านยาวไว้ด้านบนนะคะ ริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ เส้นที่2คล้องเส้นที่1ค่ะ เส้นที่3คล้องเส้นที่2นะคะ แบบนี้ เส้นที่4นำริบบิ้นนะคะ สอดเข้าห่วงที่1นะคะ ตรงนี้ สอดเข้าไปนะคะ แล้วดึงริบบิ้นออกมากว้างๆแบบนี้นะคะ แล้วล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่3เข้ามาในห่วงค่ะ จากนั้นเพื่อนๆก็ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ต้องการที่จะใส่เหรียญเลยก็สามารถนำเหรียญนะคะ มาวางในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ หรือจะใส่ในขั้นตอนสุดท้ายก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะพับริบบิ้นนะคะ เส้นยาวนะคะ ด้านล่างนะคะ พับขึ้นมาด้านบนค่ะ แบบนี้เส้นยาวด้านซ้ายมือนะคะ พับลงมาค่ะ แบบนี้ค่ะ เส้นยาวด้านบนนะคะ พับลงมาด้านล่างนะคะ แบบนี้ เส้นยาวด้านขวามือนะคะ นำปลายริบบิ้นนะคะ สอดนะคะ ตรงนี้ สอดเข้าไปด้านในตรงนี้นะคะ แล้วก็ ดึงนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ แล้วก็ รีดรอยพับให้เป็นรอยกันริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะได้ลักษณะจากนั้นนะคะ เราก็จะสอดเก็บริบบิ้นนะคะ เส้นสั้นทั้ง4เส้นค่ะ แบบนี้เลย สอดขึ้นมาตรงช่องนี้เลยนะคะ แบบนี้ เส้นสั้นด้านซ้ายมือก็สอดนะคะ แบบนี้เลย สอดเก็บริบบิ้นนะคะ ตรงฐานเราจะได้แน่นๆนะคะ เส้นด้านบนนะคะ สอดลงมาด้านล่างนะคะ แบบนี้ เส้นด้านล่างขวามือนะคะ นำริบบิ้นสอดเข้ามาตรงนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้เลย รีดมุมให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ จากนั้นพลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมานะคะ ด้านยาวก็จะอยู่ด้านบน ริบบิ้นเส้นสั้นก็จะอยู่ด้านล่างนะคะ แบบนี้ จากนั้นนะคะ เราจะมาทำนะคะ ตรงนี้เลย กลีบนะคะ กลีบตรงมุมตรงนี้นะคะ ทั้ง4มุมนะคะ ตรงนี้เลย ด้านข้างนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ จะเริ่มทำเส้นนี้นะคะ เส้นด้านซ้ายมือค่ะ จับแบบนี้เลย เราจะพับริบบิ้นนะคะ ไป ด้านหลัง1ครั้งแบบนี้ แล้วก็บิดริบบิ้น1ครั้งนะคะ แบบนี้ ปลายริบบิ้นชี้เข้าหาตัวเราแบบนี้นะคะ จากนั้นนำปลายริบบิ้นนะคะ สอดตรงนี้เลยค่ะ ตรงฐานของตัวเขาเองนะคะ ตรงนี้ เราก็ดึงนะคะ ดึงแล้วใช้นิ้วชี้เรานะคะ ดันตรงนี้ค่ะ นิ้วชี้เราดันมุมตรงนี้ขึ้นมานะคะ ให้กลีบเขาตั้งขึ้นนะคะ แบบนี้ เราจะได้กลีบลักษณะนี้นะคะ ค่อยๆดึงนะคะ แบบนี้เลย เส้นที่2เราก็ทำเหมือนเดิม พับริบบิ้นนะคะ ไปด้านหลังแบบนี้ค่ะ บิดริบบิ้น1ครั้งนะคะ แบบนี้ นำปลายริบบิ้นสอดนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ดันกลีบขึ้นมานะคะ ประมาณนี้นะคะ เส้นที่3นะคะ แล้วก็หมุนมา ทำตรงนี้นะคะ พับริบบิ้นไปด้านหลัง ใช้นิ้วชี้เราดันตรงนี้ไว้นะคะ พับอีก1ครั้งแบบนี้นะคะ สอดนะคะ แล้วก็ดึงค่ะ แบบนี้เลย เส้นที่4นะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ เส้นที่4ตรงนี้ พับริบบิ้นไปด้านหลังนะคะ พับริบบิ้นอีก1ครั้งแบบนี้นะคะ นำปลายริบบิ้นสอดตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ แล้วก็ดันกลีบตรงนี้ให้ตั้งขึ้นนะคะ แบบนี้ เราก็จะได้ฐานลักษณะนี้นะคะ เราก็จัดกลีบให้เท่าๆกันนะคะ ดึงให้เขากระชับนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะได้แบบนี้ แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะมาทำเกสรนะคะ มาทำเกสรด้านในตรงนี้เลย แล้วก็ จะทำแบบง่ายๆนะคะ ขั้นตอนก็ไม่ยากนะคะ เราก็จะจับริบบิ้นมาซ้อนกัน4เส้นนะคะ เส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ ริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ เส้นที่2ทับเส้นที่1นะคะ แบบนี้ เส้นที่3ทับเส้นที่2ค่ะ เส้นที่4ทับเส้นที่3นะคะ เราจะได้ริบบิ้นทับกันแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย4เส้นนะคะจากนั้นเราใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ ด้านขวามือ พับริบบิ้นลงมานะคะ เราใช้มือซ้ายเราประคองนะคะ ประคองช่วยประคองแล้วก็หมุนนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะพับลงมาแบบนี้ให้ได้ลักษณะนี้นะคะ เพื่อนๆมองเห็นไหมคะ พับลงมาแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะหมุน1รอบนะคะ ดึงให้แน่นๆนะคะ ตรงนี้ ดึงให้เท่ากันนะคะ จัดตรงนี้ให้เท่ากันค่ะ ใช้มือซ้ายประคองแล้วก็ช่วยหมุนนะคะ ใช้นิ้วโป้งกดตรงเกสรเบาๆนะคะ หมุน1รอบนะคะ ให้เพื่อนๆหมุน1รอบค่ะ แบบนี้นะคะ1รอบนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะจับลักษณะนี้ ปล่อยริบบิ้นนะคะ เส้นด้านบน เส้นที่1นะคะ ด้านบนตรงนี้แล้วตรงนี้ก็ใช้นิ้วก้อยเกี่ยวไว้นะคะ ปล่อยออกมา1เส้นด้านบนนะคะ พับปลายริบบิ้นชี้เข้าหาตัวเราแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย สอดตรงนี้เลยนะคะ ตรงมุมตรงนี้นะคะ สอดตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ ริบบิ้นจะโผล่ด้านล่างตรงนี้ เราก็ค่อยๆดึงนะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นที่2เราก็ปล่อยออกมาเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ แล้วก็จับนะคะ สอดถัดจากเส้นที่1เลย พับปลายริบบิ้นลงมาแล้วก็สอดนะคะ แบบนี้แล้วก็ดึงค่ะ เส้นที่3นะคะ ปล่อยออกมาเหมือนเดิมแบบนี้ พับปลายริบบิ้นนะคะ แบบนี้แล้วก็สอดนะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่4พับริบบิ้นนะคะ แบบนี้ สอดตรงนี้เลย ตรงมุมตรงนี้นะคะ สอดถัดกันไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าสอดยากนะคะ เพื่อนๆใช้แหนบช่วยดันนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะใช้นิ้วโป้งเรากดตรงนี้เบาๆนะคะ แล้วไล่ดึงนะคะ ไล่ดึงเส้นยาวทั้ง4เส้นนะคะ ไล่ดึงให้เกสรเขาแน่นนะคะ เกสรจะได้ไม่เด้งนะคะ แบบนี้ ดึงให้กระชับนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เราจะมาทำกลีบที่1กันค่ะ กลีบด้านในกลีบที่1ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเริ่มทำเส้นซ้ายมือตรงนี้ค่ะ จับแบบนี้นะคะ แล้วก็พับริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือแบบนี้ พับปลายริบบิ้นลงมาให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นชี้เข้าหาตัวเราแบบนี้ เราจะข้ามกลีบที่1ตรงนี้ เราจะข้ามกลีบนี้มา มาสอดกลีบที่2ตรงนี้นะคะ ข้ามตรงนี้ มาสอดตรงนี้นะคะ สอดไปตามแนวริบบิ้นนะคะ ตรงนี้เลย สอดไปตรงๆตามแนวริบบิ้นค่ะ ถ้าริบบิ้นอ่อนนะคะ เนื้ออ่อนสอดยากก็จะใช้แหนบนะคะ ช่วยดันนะคะ แบบนี้ แบบนี้ค่ะ ริบบิ้นจะโผล่ด้านล่างตรงนี้นะคะ เราก็ดึงนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ ดึงด้านล่างนะคะ แล้วเราก็จะใช้นิ้วชี้นะคะ ดึงประมาณนี้ ใช้นิ้วชี้เราดันกลีบตรงนี้ขึ้นมานะคะ แล้วมือด้านขวาเราก็ดึงด้วยนะคะ เราจะม้วนให้กลีบเขาเด้งขึ้นแบบนี้นะคะ แบบนี้ใช้นิ้วชี้เราดันแบบนี้แล้วด้านล่างเราก็ดึงไปด้วยนะคะ เราจะได้กลีบแบบนี้ค่ะ กลีบเขาก็จะม้วนสวยนะคะ แบบนี้ เส้นที่2นะคะ เราก็ทำเหมือนเดิม ซ้อนตรงกลีบที่1เลยแบบนี้นะคะ พับริบบิ้นลงมา พับปลายริบบิ้นนะคะ 1ครั้งแบบนี้ สอดถัดจากเส้นที่1เลยนะคะ ตรงนี้ เราก็ใช้แหนบนะคะ ช่วยดันนะคะ ริบบิ้นโผล่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงกลีบนะคะ ประมาณนี้แล้วก็ใช้นิ้วชี้เราดันกลีบขึ้นมานะคะ ให้เขาม้วนขึ้นนะคะ มือขวาเราก็ดึงเส้นด้านล่างตรงนี้นะคะ เราก็จะได้กลีบแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย เส้นต่อไปเส้นที่3พับริบบิ้นนะคะ ซ้อนกลีบที่2ตรงนี้เลย ซ้อนด้านล่างแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็พับนะคะ พับริบบิ้นนะคะ ลงมาแบบนี้ สอดถัดจากเส้นที่2นะคะ แบบนี้แล้วก็ ดันนะคะ แบบนี้เลย ดึงนะคะ จับให้เขากลีบเขาซ้อนกันนะคะ ประมาณนี้แล้วก็ใช้นิ้วชี้เราดันกลีบตรงนี้แล้วก็ดึงนะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะได้กลีบประมาณนี้ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่4นะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้เลย พับริบบิ้นมาทางขวามือ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ เส้นที่4เราจะสอดตรงนี้นะคะ ด้านบน ด้านในของกลีบที่1นะคะ ตรงนี้เลย สอดเข้าไปด้านในตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย ตรงมุมนี้นะคะ สอดไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ ใช้แหนบช่วยดันนะคะ ริบบิ้นโผล่ตรงนี้แล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ดึงแล้วก็ดันกลีบนะคะ ดันกลีบให้เขาม้วนเข้ามาด้านในแบบนี้ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้กลีบที่ม้วนสวยนะคะ กลีบที่1เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเรามาเริ่มทำกลีบที่2กันนะคะ เริ่มทำกลีบที่2กันเลย แล้วก็ทำในลักษณะเดียวกันเลยนะคะ เราจะทำเส้นด้านซ้ายมือ เราจะพับริบบิ้นมาทางขวามือนะคะ ซ้อน ระหว่างกลีบตรงนี้เลย ซ้อนใต้กลีบที่1นะคะ พับริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือแบบนี้ ให้เขาซ้อนอยู่ใต้กลีบที่1นะคะ แบบนี้นะคะ พับมาแบบนี้ แล้วพับปลายริบบิ้นลงมาเหมือนเดิมค่ะ แล้วสอดเข้าไปใต้กลีบที่1เลย ตรงนี้เลยนะคะ สอดใต้กลีบที่1ตรงนี้เลยนะคะ สอดไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ ริบบิ้นก็จะมาโผล่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ทำเหมือนกันนะคะ เหมือนกลีบที่1เลย แล้วก็จัดกลีบให้เขาซ้อนกันนะคะ แบบนี้ แล้วก็ดึงนะคะ ดึงด้านล่างนะคะ ดึงแล้วก็ดันเหมือนเดิมค่ะ ดันกลีบให้เขาม้วนเหมือนเดิมนะคะ ประมาณนี้นะคะ แบบนี้เลย เราจะได้กลีบลักษณะนี้เลยนะคะ กลีบที่2นะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ พับริบบิ้นมาทางขวามือนะคะ ให้ริบบิ้นเขาซ้อนไปที่กลีบที่1นะคะ ตรงนี้ ด้านล่างของกลีบที่1นะคะ แบบนี้ จากนั้นพับปลายริบบิ้นเหมือนเดิม ลักษณะ เดียวกันนะคะ กับกลีบแรกเลยแบบนี้นะคะ สอดเข้าไป ใต้กลีบที่2เลยนะคะ สอดเข้าไปเลยแบบนี้เลยนะคะ สอดไปตามแนวริบบิ้นเลย ริบบิ้นเขาก็จะโผล่ ด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ค่อยๆดึงนะคะ แล้วก็จับให้เขาซ้อนด้านล่างของกลีบที่1นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ดันไว้นะคะ ใช้นิ้วชี้เราดันแล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ ให้เขาซ้อนนะคะ ด้านล่างนะคะ ดันกลีบขึ้นมานะคะ ประมาณนี้ แบบนี้นะคะ จะได้กลีบที่2แบบนี้ เส้นที่3แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ พับริบบิ้นมาทางขวามือนะคะ เดี๋ยวเรามาจับให้เขาซ้อนเส้น เดี๋ยวเรามาจับทีหลังนะคะ ให้เขาซ้อนกลีบที่1นะคะ พับมาขวามือแบบนี้ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ สอดใต้กลีบที่3ไปเลยนะคะ ตรงนี้ ด้านล่างของกลีบที่3นะคะ มันจะสอดยากนะคะ แต่เพื่อนๆ เวลาเพื่อนๆทำเพื่อนๆจะรู้นะคะ ว่าต้องสอดตรงไหนนะคะ แบบนี้นะคะ ใต้กลีบที่3เลย เราก็สอดตามกลีบแรกไปเลยนะคะ แล้วก็ริบบิ้นจะโผล่ด้านล่างนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะ จับริบบิ้นนะคะ ให้เขาซ้อน ใต้กลีบที่1นะคะ ตรงนี้เลย นี่นะคะ ให้เขาซ้อนกันแบบนี้ แล้วก็ดึงนะคะ ดึงกลีบนะคะ แบบนี้ เส้นที่4เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ซ้อนใต้กลีบที่1แบบนี้นะคะ พับมาทางขวามือแบบนี้ พับปลายริบบิ้นนะคะ ลงมา แล้วก็สอดใต้กลีบเขาไปเลย ใต้กลีบที่1เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ สอดไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ ริบบิ้นก็จะมาโผล่ตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็ไล่ดึงนะคะ ดึงตรงนี้แล้วก็ดันกลีบนะคะ ให้ขมวนเข้ามานะคะ แบบนี้ ตรงนี้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการกลีบฟูๆนะคะ ก็ไม่ต้องดึงแน่นนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงกลีบตรงนี้นะคะ อันนี้เราก็จะดึงประมาณนี้ ถ้าดึงแน่นไปก็ใช้แหนบนะคะ ดันกลีบขึ้นมาได้นะคะ ถ้าเราดึงแน่นไปนะคะ เราก็จัดกลีบให้เขาเท่าๆกันค่ะ เราก็ดูให้กลีบเท่าๆกันเลย แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ลักษณะนี้ ใส่เหรียญที่หลังนะคะ เพื่อนๆต้องการใส่เหรียญที่หลังก็ นำเหรียญมาวางนะคะ แล้วก็สานลายขัดธรรมดาเลย เส้นยาวนะคะ พับลงมา เส้นยาวด้านล่างพับนะคะ เส้นยาวด้านขวามือ เส้นยาวด้านบน นำริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ เพื่อล็อกริบบิ้นนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ ทั้ง4ด้านนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะนำเทปใสนะคะ มาติดกันริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ เหรียญเราก็จะได้ไม่หลุดนะคะ แบบนี้เลยนะคะ สามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เราก็จะได้ดอกกุหลาบแบบดอกใหญ่ๆสวยๆนะคะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากนะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ